หลังจากที่ใส่เสร็จครับ เราก็จัดมาสามแต้มครับ หลังจากที่ไลฟ์สดการใส่เสร็จ ผมก็กลับมาวกมาสำรวจนะครับ ก็จัดมาสามแต้มครับ ไซส์โล 2 ไซส์สวยครับ ครึ่งโลหนึ่งตัว แต่ว่าตุยครับ ตัวครึ่งโลตัวเล็กตุย ก็เหยื่อปูนาน้อยนะครับ วันนี้ก็ได้ตัวอยู่สาม หลังจากที่เราใส่เสร็จนะครับ เราก็สำรวจ วันนี้ก็หมานอยู่ครับ ได้มาแล้วสามตัว ก็เป็นแนวทางนะครับ ใครที่ชอบใส่เบ็ดหาปลา ช่วงนี้เหยื่อปูนาน้อยก็ได้ตัวดีครับ ใส่ตามฝั่งตามอะไรครับ ถ้าใครอยากใส่ แต่ยังไม่รู้วิธีใส่ ผมมีคลิปแนะนำอยู่ครับ เข้ามาดูได้เลย ผมทำคลิปแนะนำวิธีการเกี่ยวปู การใส่ยังไงครับ ให้ได้ตัว ก็หมานๆ ครับ ไซส์ใหญ่อยู่ ไซส์โล 2 ตัวนี้น่าจะโล 2 ขีดอยู่ครับ ตัวนี้จะประมาณสักโลนึง ตัวนี้ใหญ่กว่า เป็นแนวทางครับ ใครชอบใส่เบ็ดก็ดูได้เลย เอาตัวอย่างได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ช่วงนี้ก็ถ่ายแต่คลิปใส่เบ็ดปลานี่นะครับ ใส่เบ็ดปลาช่อนนี่แหละ เป็นเหยื่อปูนาน้อยนะครับ ปูนาก็ขุดเอาครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ใส่หมด ได้หมด มีแต่ตัวอ้วนๆ เลย ปลาช่วงนี้อาหารเยอะก็จะมีแต่ตัวอ้วนหน่อย ในลำห้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามได้เลย ดูได้เลยนะครับ พรุ่งนี้จะมาอัปเดตตอนยามครับ ตอนเช้า ว่าจะได้ตัวไหม จะได้ตัวเหมือนตอนกลางวันไหม ผมจะมายามทีเดียวครับ ช่วงตี 2 ตี 3 ช่วงหัวค่ำผมจะไม่ยาม เพราะว่าเคยมาแล้วมันไม่ได้ตัว ไม่มีปลากินเหยื่อครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ